จริงๆไม่ต้องทำบุญทุกชนิดนะ บุญเหล่านี้เป็นเครื่องเขาเรียกเป็นเครื่องอาศัยในโลกเท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำบุญนี้แล้วจะไม่ได้ธรรมะไม่ได้ทำบุญนี้แล้วจะ ชีวิตจะตกต่ำไม่ใช่หรอก หลวงปู่ดูลนะท่านสอนอยู่เสมอไม่ใช่สอนอยู่เสมอเคยยินหลวงพ่อพูด ว่าหลวงปู่อ่ะบอกว่า คล้ายๆบุญมีโอกาสทำก็ทำอะไรเงี้ย ไม่มีโอกาสทำก็ ก็ช่างมัน หน้าที่หลักคือภาวนาไม่ใช่ทำบุญหรอก บุญก็เป็นเครื่องอาศัยในโลกท่านเองให้วนเวียนอยู่ในวัฏฏะนี้ ได้อย่างร่มเย็นได้อย่างสุขสบายได้อย่างปลอดภัยหน่อย หน้าที่หลักคือภาวนา ไม่ใช่หน้าที่หลักคือทำบุญหรอก แต่บุญก็ต้องทำบ้างเพราะว่า ถ้ายังวนเวียนอยู่ในวัฏฏะนี้นะ ไม่เคยทำทานเลย ไม่เคยสร้างคุณงามความดี วนเวียนอยู่ในวัฏฏะนี้ก็ลำบากเหมือนกัน อย่างในพุทธประวัติเราเห็น เราเคยได้ยินได้ฟังของ พระอรหันต์ ตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลว่า บางองค์ทั้งชีวิตไม่เคยกินอิ่มเลย ตลอดชีวิตนะฉันอิ่มมื้อเดียว ในวันสุดท้ายที่จะนิพพานอะไรเงี้ย ท่านก็ทำเหตุของท่านมา หลวงพ่อก็เคยเล่าให้พวกเราฟังเรื่อยๆว่า ครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อไปเรียนด้วย บางองค์นะโอ้ มีชีวิต สุขสบายทุกอย่างเลย มีบริวาร มีญาติโยมมา ถวายทาน ด้วยในทุกๆอย่างเพียบพร้อมสมบูรณ์ บางองค์ สมบูรณ์ทั้ง ใช้ สิ่งของที่จะใช้เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็คุณธรรมทุกชนิดนะก็เพียบพร้อมอะไรเงี้ย บางองค์ก็เพียบพร้อมเฉพาะคุณธรรม ส่วน เรื่องความสะดวกสบายทางร่างกายท่านมีไม่เยอะเพราะท่านทำเหตุมาไม่เยอะ งั้น ก็อย่าดูถูกทานอย่าดูถูกบุญแม้เล็กๆน้อยๆมีโอกาสทำก็ทำไม่มีโอกาสทำนะก็ช่างมัน เพราะว่า จริงๆมีมีอะไรให้พวกเราทำเยอะ คือถ้า ถ้าพวกเราทำไม่เลือกอ่ะ เงินไม่พอทำอ่ะ มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอทำ มันก็ต้องทำด้วย ด้วยปัญญานะ ด้วยสติปัญญา ทำ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ที่จริง คนจำนวนมากก็ทำในสิ่งที่ตัวอิ่มใจแหละ แค่ชอบตัวนี้ทำ นั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนกัน